บ่มีหยังเลย มีอะไรไหมที่เธอทำแล้วมันจะไม่ยากเราอะฮะ เบิ่งติล่ะ แขนฉันแฮงแต่น้อยๆอยู่เบิ่งให้ฉันมาโจมเหล็กอุยตายแล้ว
เอาโอเค
ฉันคือมาสงสารเจ้าของแท้
เอา มึงกี่ทั้งถือ
โอ้ย หนักแฮง สรุปจั่งใดหัวหน้า
เออหมดแดงอีพอ
เสียดายเหล็กเพิ่นว่า ก็สิเสียดายตัวเส้นบักใหญ่หนึ่ง ถ้าว่าเสียดายก็เอาลงบ่ได้อีก โอ้ยากอีก ดำลงซะบ่ ไปเอารถไถมาดึงเอา
มันดึงบ่ได้กูดึงแล้วมันเข้านี่มันติดพื้นมัน
พื้นอิหยัง โอ้ยดึงรถพื้นรถกระบะกับสีทางติ ก็ไม่หาอะไรรองเนาะเมื่อวานเนี่ย ให้สิเอายางหล่อยางอิหยังห้องมันเนี่ย เอามื้อนี้สร้างเขาบ่มาเฮ็ดบ่ฝนบ่ตกนี่
เช้ามันตกเด้
อ้าวก็มันเซาตกแล้วก็มาเฮ็ดให้แหน่ว่ะ จนว่าอันมื้ออื่นเขาสิพากันมาแล้ว ปูนบ่ทันได้เทอยู่มันคือสิแห้งทัน โอ้ยเอาลงเสร็จแล้ว เอฟ ซี เอ้ย เอาขึ้นก็ยากเอาลงก็ยาก ยากซะเหลือเกิน เดี๋ยวก็พาไปร้านขายของห้างซะเลยดิ <laughs> เอาลงจะได้ดี เอฟ ซี ผู้ใดมี วิชา เดี๋ยวก็โจมลงโชว์เลย มันติดบอกเพิ่นว่ามันติดอีหยัง มันติดพื้น พื้นอีหยังเกาะ สิเอาเหล็กอันมาเฮ็ดขาลอกอะ เสียดายเหล็กเพิ่นว่า บ่เฮ็ดกะ เอาลงบ่ได้ โอ้ปวดหัวเลย หัวจะปวด เอาไง สรุป
โจมมาตรงนี้เหมือนเดิม
โจมอะไร
โจมเด็กกันเลย
โจมเหล็ก
แล้วเขาใส่เกลือปุ๊ดก่อน
ทำไมอ่ะ
มันต้องเล่นอย่างแบบนี้
เธอต้องไปเดินในนั้นเพราะว่ามันตีโค้งไม่ได้
มัน เกลือปุ๊ดน้อยเข้าไปใน
เรือบูทน้อยเธออยู่ตรงเอ่อเมื่อวานเราเห็นอยู่ใส่เกาะ กับมันใจแล้วมันมาเก็บมันอยู่แถวนี้เหรอเธอ แต่ว่าเขา เธอเธอ เธอ คือซีเมนเหรอไฟตก เธอคือบอกไปตามเขามาเทปูนก่อน
โอ้ย
เอาไหนๆมันก็หยุดตกแล้วน่ะ มาเทพ่อแล้วมาดแรงนี่พ่อให้เฮาพ่อให้เราดีใจเนี่ย
มันสิเท่ท่านใดเดี๋ยวโจม
<laughs> แม่นตัวบอกให้มาเทแต่โดนๆเราบ่มาเนาะ สร้างก็ได้ เบิกแต่เงินเอาเบิกน้ำเต็มมันนี่เขาเลย ไปไหนอีก
ไปยกอีก
โอ้ย ตายแล้ว
มาหนักดอกเขาว่ากันอย่างนี้
บ่หนักดอกเพิ่นว่า ใช้คำว่าบ่หนักดอก เบิ่งขนาดไปยกแป๊บเดียว มือฉัน บัดเมียผู้อื่นนะ เขาเลยอยู่เหมาะๆแม่ๆอยู่แบบงามๆบัดเท่าแม่
มันก็บ่คือคุณนายเนาะเขาสิได้
<laughs>
วันนี้นั่นทางนี้บอกดอกมา
ไปยกก่อน <sighs> มาสร้างถามฉันว่าหนักบ่วันนี้แม่ อีพอ เจ็บมือ
ใส่หอดใส่ผ้าไง
<laughs> ใช่แล้วเว้ย
ไปเร็วๆฝนตกแล้ว
อีกอันนึงนะโอ้ตายแล้ว
เออ
ขอพักก่อนได้ไหม โอ้ ไป เรียบร้อยละร้อยเรียบ โอ้เจ็บแอวเลย หัวใจเต้นตุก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  เหล็กอะไรนะ เหล็กหน้าอะไรนะ เหล็กจี เป็นไง โครงการ เดี๋ยว รอเบิ่งเด้อว่าสปมันสิเฮ็ดจั่งใด ความสามารถ เพิ่นมีฮอดแท่นตัดเหล็กพุ่นเด้
ยกบักนั่นไว้ก่อน
<laughs> ดูถูก
นี่ร่างน้ำก็อยู่ดอกเออ
ให้
เพื่อบอกคำคือของเขา
บ่คำแบบใด
เขาจะทำแย่งจากนี้มานี่จากนั้นมานั่น
เออ
บ่บ่เป็นหยัง ญี่ปุ่นกับบ่คำดอก
มันคือ
มันบ่สูง
ลงลงเลงเลงยังสิ
ไปกู
เอาเอาลงขี้ตมไปแล้ว
เอาเก็บมือเลยเว้ย ไป ไปเข้ามานี่
อุ้ยติดเหลือง ติดแท้ๆล่ะ
ไปเลย
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวตามตามมันเดี๋ยวเอาแนวนี้ ไปหันไปคนไปหันไปคนเออไป
ตามคือเก่า
เอาเล็กน้ำมาเห็ดด้วยด้วย
มาตรฐาน ต่อไปนี่ตั้งไม่ได้ลงรถบ่ต้องโจมมันใช่นะ
เลี้ยง
เอาโจมบอกว่าบัดนี้ก็สิได้โจมกลับเข้าไวๆเด้อบัดนี้แต่ว่าเอาไว้ในโรงรถ
เอาไว้นี่ก่อน
ไว้นี่จริงนะ คือปูนเดียวเลย
เฮ้ยมันติดเหลืองเลยนี่
อ่ะไป
เอาเอาเอาปีนกองทรายแล้วมาที่นี่
อืมอืมดีกว่าล็อกไว้นึง
สร้างมันเถอะ เอาพอแล้วเอาซ้ำนี่ละ
อุ้ยไปป้าเว้ย
จบไปไล่นี่แหละเขาปลาเลย
ไปถอยไป
ไปทางพุ่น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 
ข้างหลังถอยไปเออผมไฟรถผมมาไฟรถ
โอ้ยยานลื่น
มือเด้อมันเป็นขีดตะไคร่
พ่อพ่อพ่อเดี๋ยวตั้งขึ้น
อืม
อ่ะยกขึ้นบ้าง
เดี๋ยวเอาสูงมาคล้องนี่ก่อนบอดี้คล้อง มันยังบอดี้คล้องขึ้นเนี่ย
เสาหู
<laughs> ลุงงามว่ากูปนาขี่รถมาเลย ไปอยู่หน้าก็ดีอยู่แล้ว
เมื่อกี้มาไปเอิญที่เราแล้ว
<laughs> กลับไปเอิญแล้วไงกับไปอยู่เฮียนไง
ต้องใส่คู่ใส่หัวมือได้
ไป ยกขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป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 
<laughs> ทรายทรายเต็มหัวเลยมาที่นี่
สูดมากผีเฮา อึบมายกได้บ่ลง
ได้ อีบ่
อ่ะมันสิบ่เดินติ
ของหนักมันบ่เดิงดอก
มันคือบ่เป็นตะยูแท้
ไม่ได้มันกดหนักลงสิ เจ๊บ่น้อง
ถอยรถมาเบิ่ง
มาอยู่มันขวมมึงเห็นมองว่านนี่เป็นตะยู
เอาอันนั้นเขาคนหลายคนเหยียบทั้งข้างเด้ มันเหยียบกันข้างละสี่คนพุ่น มันก็สิอยู่ตัว อันนี้ไผสิเหยียบลูกงากับน้องกายที่เหยียบ
อยู่มันก็เดิงเลยล่ะของหนักกัน โอ้เพิ่นเอา
ไป
อ๋อมันตรงบ่
ตรง
โอ้บ่มันนี่อยู่นี่บ่ตรงหรอก
ตรงห้อยเก้านั่นไหม
ตรงห้อยเก่ามันนี่
<laughs> ขึ้นมาไหม
ขึ้นมาได้แล้วบัดนี้
อีบอ
แล้วเลยล่ะ
<laughs> เรียบร้อยดี รถหนักพร้อม หน้าลอยเลยแล้วเอ้า
บ่ได้หรอกเออบ่ได้หรอกบ่ได้หรอก
ตูดตูดหลอกมาหาเอา
ฮะ
แมน
ตูดหลอกมาหาเอา
ต้องย้ำหลอกมาหารถ
ไม่ได้รถเบามันออกได้บ่มันนี่ใช่
อย่ามา
มุดลองไอ้
น้องมันยกบ่ไหวดอก
เอา
มันคือเป็น โยงโยงแท้
ดีป่ะ ไอ้ป่ะ เอาจบไป เอา
<laughs>
เอา งัดเบิ้งสายพานจะเอาอยู่บ่
คือบ่เอาโซ่โซ่ก็อยู่ในรถนี่แหม เนี่ย ย่านติดเหลืองอยู่เด้อ
เสียงกับที่ยืนไทยอยู่หั่นนะ
โอ้รถขึ้นแล้วเว้ย
<laughs> เพราะท่านน่ะดึงอยู่
ลงมาดึงข้างล่างให้หลาน นี่ยับยับยับล็อกมันนี่ยับสายล็อกมันนี่ต้องตีเดี๋ยวเราดึงไปตี ระวังนะ เออ
เออ ทำไมถึงมือลุงอ่ะ ไปขับรถออกบัดนี้นี่ ไปเอารถออกเลย เบิ่งทางหน้ามันนั่น
ไหลอยู่ไหลอยู่ มันก็จะออกมาเนี่ยประเด็นนึง
รถมันขึ้นมาได้เดี๋ยวนี้มันติดตู้ พื้นมันยังติดอยู่เลย
พ่อพ่อพ่อ อยู่อยู่อยู่มันอยู่อยู่
ตลก แต่ก็มาอยู่แล้วเราไปขับเอง
ไปอยู่ ไปยาวขึ้นเลย
แม่นบ่
มันมันมันบ่ขึ้นย้อนว่าเพราะแต่รถมันสิวิ่งหนีอันนี้มันกระดัน
เอา มา บ่ได้หรอก
บ่ได้ติดตู้เลย
บ่ได้ติดตู้เลย
บ่ได้เกี่ยวหยังกับตู้เลยเกี่ยวกับรถเจ้านั่นล่ะ
มันติดตู้
บ่ติด
ติด
เฮาแนมเบิ่งทางล่างบ่ได้ถูกเลย
บ่แม่นรถเข้าใจบ่ตอนนี้มันบ่ติดแต่ว่าถ้ารถขึ้นไปมันกระดันตู้
มันบ่ทันขึ้นมันบ่ทันถือฮอดตู้อยู่
มันกดอยู่มันสิขึ้นที่บ้า
ฉันนั่งแนมอยู่จ้า ไปโทรเอิ้นเขามาลาก
นี่ยังติดอยู่ มันสิติดอีหยังมันหมุนซื่อ
มันเป็นบักเด้หลาน
กะมันมื่น
เป็นบักนะ
กะมันก็สิถูกเหลี่ยมปูนพอดีแล้วล่ะ
อืมบักเขาเหลี่ยมปูนพอดี
วิ่นบ่ได้คือรถไถเนาะ
จัง สิมาวินเอาหยัง
ถอยหลังก็บ่ได้เดินหน้าก็บ่ได้
โอ้ถอยหลังบ่ได้ดอก